และนี่ก็เป็นเกมนะครับที่ผมเล่น Crystal Gambit ใน patch ที่หลังโดน nerf มานั่นเองนะครับก็คือ Crystal Gambit แม่งแต้มน้อยลงเยอะมากๆนะครับเพราะว่ามันจะ cast ตอน สาม รอบเท่านั้นนะปกติ patch ที่แล้วมันจะ cast ตอน สี่ รอบใช่ไหมครับแล้วมีโอกาสได้แต้มเยอะกว่าตอนนี้มันโดน nerf ไปเหลือ สาม รอบ แล้วก็แต้มน้อยลงนั่นเองนะครับปกตินะถ้าเกิดเล่นใน patch ที่แล้วนะครับคือเรากด double down ไปอะยังไงเลือดเหลือประมาณ สามสิบเนี่ยแต้มเราต้องถึงประมาณ สองถึงสามร้อย แน่นอน แต่ patch ใหม่นี่คือมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคือแม่งแต้มน้อยลงเยอะมากๆก็ในเกมนี้ผมได้มีโอกาสมาลองเล่นดูก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเกมนี้มันจะตึงสักแค่ไหนนะครับบอกเลยว่าเกมนี้นี่ผมเกือบแตกเหมือนกันนะอย่างดีที่มีคำว่าดวงมาช่วยนะครับในเกมนี้เนาะโอเค ตอนนี้ก็จบ stage สองเรียบร้อยนะ ผมก็ เปิดไว้ประมาณ สี่ ตัวนะครับ ตอนนี้ยังหาสเวนไม่เจอ ผมก็ขึ้นเวลมานะครับ เป็นที่เวลหกเรียบร้อย เพื่อที่จะมีโอกาสเจอสเวนเยอะมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เพราะว่าผมอยากจะเปิดเป็น ห้า นะครับ ตอนนี้ผมแอบ roll ไปสักที สองทีนะ เผื่อแบบฟลุกๆเจอสเวน แต่เหมือนจะไม่เจอนะครับ ผมก็โอเค ไม่เอาละ แล้วก็ตัดภาพมาที่ augment ที่ สอง เลยแล้วกันนะครับ อันนี้คือผมหาเป็น augment econ นะ และเป็น augment Prismatic ด้วยนะครับ ก็พยายามหาเป็น augment econ เพื่อที่จะขึ้นไปเวลเก้าให้ได้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าผมอยากได้ไซร่าบอร์ดเราอะถ้าเกิดเปิด เจ็ด ได้คือมันการันตีโอกาสชนะค่อนข้างเยอะนะ แต่ถ้าเกิดเปิด เจ็ด ไม่ได้นี่คือตรงกันข้ามเลยครับ แม่งโอกาสแพ้เยอะมากๆ และอันนี้คือแม่งดีที่สุดแล้วนะครับ กับพิสไอ อ่า Prismatic Ticket อะผมหาอะไรไม่เจอเลยเว้ยเกี่ยวกับ augment econ นะผมก็เลยอ่ะโอเคเอานี้ก็ได้แต่จริงๆก็ไม่ได้แย่หรอกครับแต่ผมอยากได้เป็นพวก augment econ ซะดีกว่าเนาะเพราะว่าเราอยากจะไปเวลเก้าอย่างที่บอกเลยครับ อันนี้ผมก็พยายามขึ้นเวลไปนะ ผมอยากจะเปิดเป็นห้าได้นะครับ เหมือนผมจะขาดซินด้าด้วยนะตอนนี้นะครับ คือเกมนี้นี่เปิดมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย คือผมอยากจะรีบขึ้นไปเวลแปดให้ได้ เพื่อที่จะไปหาแอดนะครับ ตอนนี้ผมทำของรอไว้แล้ว แต่ก็เดี๋ยวต้องรีบขึ้นไปเวลแปดก่อนเพื่อที่จะหาแอดนะครับ ส่วน บี เอส ของแอดก็อย่างเหมือนเดิมเลยนั่นคือกุนซูคราเคนแล้วก็การเบสนั่นเองนะ ก็จะเป็น สาม ชิ้นนี้นะครับ อันนี้คือผมก็ทำกุนซูรอไว้แล้ว แล้วบอร์ดผมนี่คือแบบไม่ไหวเลยนะครับ ผมไม่มองภาพไม่ออกเลยตอนตัดอยู่เนี่ยว่าผมจะ comeback กลับมายังไง เพราะว่าแต้มก็น้อยลง แล้วก็เลือดเหลือประมาณไม่ถึงครึ่งแล้วนะตอนนี้นะครับ บวกกับเปิด ห้า ยังไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับ ถ้าเกิดเราเปิด ห้า ได้เราสามารถเล่นมาชนะได้นะครับ เพื่อที่จะเอาเอา value จากการที่เราฆ่า unit ฝั่งตรงข้ามนะครับ เพราะว่าเปิด ห้า มันจะมีโอกาส มันจะไม่ใช่ดิต้องพูดว่ามันมันได้ของตอนถ้าเกิดเราฆ่าตัวฝั่งตรงข้ามได้ครบตามที่มันกำหนดนะ อันนี้ผมก็ขึ้นเวลห้ามาเอ้ยขึ้นเวลเจ็ดมาเรียบร้อยนะครับ ก็ยังเปิด ห้า ไม่ได้อยู่ดี แต่ว่าได้ของมาให้แอดสองชิ้นแหละ ผมก็แอบคิดแล้วว่าไอ้เชี่ยหรือว่าผมจะ roll ดีวะ หาแอดให้ได้นะครับ ตอนเวลเจ็ดเนี่ย แต่มันก็มีโอกาสเจอน้อยอีกแหละ ผมเลยคิดว่าผมไปเวลแปดดีกว่า แต่อย่างนี้คือ <laughs> อย่างนี้คือดวงโคตรดีนะครับ ผมได้เลียวน่าสองดาวมาใน shop เดียวไอ้เหี้ย อันนี้คือโคตรดวง อันนี้คือน่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ผมสามารถพลิกกลับมาได้ เพราะว่าลีโอน่าสองดาวตัวนี้คือมันยืนค้ำบอร์ดให้เราได้แน่ๆนะครับ ต่อให้ตอนนี้ damage เราจะยังไม่มีก็เหอะ ก็อาจจะแพ้อยู่เหมือนเดิมแล้ว เลือดเราก็อาจจะยังลดเหมือนเดิมนะ เพราะว่าผมกด double down อีกรอบหนึ่งไม่ได้เว้ย ถ้าเกิดผมกดไปอีกรอบหนึ่งอ่ะ ผมมีโอกาสที่จะตายเยอะกว่านี้เลย ตอนแรกผมก็แอบคิดแล้วว่าหรือว่าผมจะกด คูณสองเท่าไปอีกสักสามรอบดี แต่มาคิดๆดูแล้วคือไม่ไหวเว้ยทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดผมกดไปอีกอะเลือดผมไม่พอแน่นอน ถึงอาจจะพอผมก็อาจจะเหลือชีวิตสุดท้ายแล้วผมก็อาจจะตั้งบอร์ดไม่ทันแล้วก็ตายได้นะครับ ผมเล่นเอาเปิดเป็นห้าคริสตัลแบบนี้แล้วก็เล่นเป็นบอร์ดแข่งดีกว่านะครับเผื่อแบบเรา high roll เจอแอดขึ้นมาแบบเนี้ยมันจะมีโอกาสแบบเอ่อ comeback กลับมาได้ดีกว่านะ แล้วตอนนี้ผมได้มาเป็นไอตัวของซัมมอนเดอร์ก่อนนะครับ ผมก็เอาไปเล่นก่อนเพราะว่าเรายังหาแอดไม่ได้เนาะก็พยายามหาตัว damage มาเติม damage ให้ comp เราก่อน แต่ก็นั่นแหละครับมันก็ยังไม่ไหวอยู่ดีหรอกตอนนี้ถ้าเกิดผมไม่เจอแอดคือทุกอย่างแม่งจบจริงๆนะครับ แล้วถ้าเกิดผมเจอแค่แอดตัวเดียวบวกกับเปิดเจ็ดไม่ได้ มันก็จบเหมือนกันนะครับ ผมยังคิดภาพไม่ออกเลยตอนที่ผมเล่นว่า ผมจะรอดยังไงว่าเกมเนี้ยซึ่ง comp นี้มันก็เป็นประมาณนี้แหละทุกคนมันค่อนข้างเล่นกระดวงเยอะนะผมเลยเลือกที่จะบิงเบียงไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่หลังจากหลังจากปรับ patch มา ตอนแรกอ่ะก่อนปรับอ่ะถ้าเกิดเรา cast ประมาณ สามร้อย สี่ร้อย เนี่ยแม่งมีโอกาสชนะเยอะมากๆเว้ยซึ่งมันก็โกงไปอะเนาะตอนนั้นนะครับหลังจากปรับมามันก็สมดุลมากยิ่งขึ้นแหละมันก็ต้องใช้ดวงอ่ะในการช่วยเล่นนะครับ comp เนี้ยอันนี้ผมก็ตัดสินใจขึ้นเวลแปดมาเลยเพื่อที่จะอย่างที่บอกแล้วครับหาแอดแล้วถ้าเกิดฟลุกเจอตัวของไซล่าเวลแปดได้เกมนี้มันจะ comeback กลับมาได้แบบเยอะมากๆนะครับโอกาสนะแล้วเรียบร้อยไงเจอไซล่าตอนเวลแปดจริงด้วยนะครับตอนนี้คือยังขาดแอดอยู่กับโลฟีที่มีมาเรื่อยๆจาก Prismatic Ticket นะครับ Prismatic Ticket แต่ยังหาแอดไม่เจอนะเหมือนเงินจะหมดแล้วด้วยนะครับอันนี้คือผมต้องเอาตัวของโยเนะไปเล่นก่อนและในการช่วยแบกนะครับเพราะว่าเลือดเราเหลือแค่ประมาณสองชีวิตเท่านั้นแล้วนะครับยี่สิบเก้าตรงนี้คือถ้าเกิดผมตายอีกผมก็เหลือแค่ชีวิตเดียวแล้วถ้าเกิดตั้งบอร์ดไม่ทันคือผมแพ้แน่นอนครับเกมนี้คือภาพมันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่าซึ่งผมยังตัดตอนเนี้ยผมยังมองไม่ออกเลยว่าไอ้เชี่ยผมจะชนะยังไงว่าเกมนี้ <laughs> ส่วน item นี่ผมก็พยายามหามาเป็นของแท้งแล้วก็หยิบมาเป็นโชจินให้ไซล่านะเพราะว่าถ้าเกิดไซล่ามันได้ cast มันจะ buff ความเร็วโจมตีให้ทีมเราได้นะครับมันเป็นอีกหนึ่งตัวที่เก่งมากๆเลยในบอร์ด Crystal Gambit นะนะซึ่งโยเนะตอนนี้ก็พอจะแบกเราได้อยู่นะดีที่ผมตัดสินใจเอาโยเนะไปเล่นทันนะครับถ้าเกิดผมไม่ได้โยเนะตัวนี้นี่ผมแพ้ไปแล้วนะ fight นี้นะครับเห็นปะเนี่ยถ้าเกิดผมไม่ได้โยเนะตัวนี้คือผมแพ้ไปแล้วดู damage ดู damage โยเนะดิเป็นหมื่นนะ <laughs> คือโคตรจะฟลุกนะครับตรงนี้โอเคก็ตัดภาพมาที่ augment ที่สามผมก็พยายามหาเป็น augment combat ซึ่ง Spirit Link แม่งโคตรดีกับเราเลยนะครับเพราะว่าเลือดเราเหลือน้อยมากๆแล้วมันก็จะหิวเลือดแรงมากๆนั่นเองแล้วผมขอแอดตัวเดียวแล้วเรียบร้อยครับมาสักทีแอดตัวนี้ในที่สุดเราก็เปิดเป็นเจ็ดได้แล้วนะครับมันก็พอจะมีภาพมาบ้างนะโอเค ก็ค่อยหายใจทั่วท้องหน่อยตอนที่ผมเล่นตอนนั้นนะแต่มันก็ยังไม่ได้การันตีว่าเราจะสามารถ comeback กลับมาได้นะครับเพราะว่าเจ็ดคริสตัลกับแอดที่ยังไม่ส่องตอนนี้แล้ว value board เรามันยังไม่พอที่จะนำคนอื่นเลยมันก็มีโอกาสที่จะแพ้ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะผมก็เลยอ่ะโอเค น่าจะเก็บเงินแล้วก็หาแอดสองดาวให้ได้ก่อนนะแต่ก็ไป scout ดูก่อนครับถ้าเกิดเราประเมินแล้วว่าเราสู้ได้ผมก็จะไปเวลเก้าดีกว่าแต่คือผมเสียเงินไปเยอะเกินเว้ยในการหาแบบเจ็ดคริสตัลแบบเนี้ย หมดตูดเลยอะแล้วเราไม่มี augment econ ด้วยครับผมก็ยังนึกภาพไม่ออกเลยว่าผมจะขึ้นเก้าได้ตอนไหนนะแล้วมันไปจบบ้ามสามดาวได้ยังไงก็นั่นแหละครับรอติดตามได้เลยทุกคน <laughs> ก็อย่างที่ผมบอกเลยครับว่าเกม comp นี้มันค่อนข้างจะใช้ดวงนะ ถ้าเกิดเราเปิด เจ็ด ได้มันก็มีโอกาส comeback กลับมาได้ แต่เหมือนผมจะแพ้บ้านนี้หรือเปล่านะครับ กับไอตัวของเลียวน่าสองดาวตรงนี้พอจะช่วยเรา save เลือดตรงนี้ได้ไหม ชนะได้ไหม โอเค ชนะได้อยู่นะครับ save เลือดไปได้อยู่ <laughs> เกมเนี้ยผมใช้ดวงไปหลายส่วนอยู่นะทุกคนก็เลียวน่าสองดาวตอนเวลเจ็ด หนึ่งแล้ว แล้วก็ไฮโลเจอไซล่าตอนเวลแปด สองแล้ว แล้วก็ ฟุกชนะตอนรอบอยู่นี้นั่นสามแล้วนั่นแหละครับเกมนี้มันใช้ดวงเยอะอยู่ แล้วบวกกับเอ่อ augment เราไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะไม่มี augment ขึ้นเวลนะครับก็ได้เป็น augment ช่วย roll มาก็ไม่ได้แย่แล้วแต่ augment ขึ้นเวลมันจะดีกว่า โอเคอันนี้ก็เหมือนเราจะชนะได้เรื่อยๆอยู่นะ ก็ที่จาก scout ดูมันมีบอร์ดอยู่บอร์ดหนึ่งก็คือบอร์ดของเคสลินหรือเปล่าครับที่เหมือนผมจะแพ้นะ ถ้าเกิดผมจำเกมไม่ผิดเกมนี้มันก็อาจจะมันมันมีคนเล่นเคสลินอยู่ผมก็อาจจะแพ้ได้ แต่ก็นั่นแหละครับไม่รู้ว่าจะตายหรือเปล่า และอันนี้คือจุดนี้เลยนี่มันมีคนเล่นแอดอยู่ประมาณ สาม คนเว้ยล็อบบี้เนี้ยซึ่งบอร์ดนี้แม่งฮิตแอดสองดาวไปแล้ว แล้วผมมีโอกาสแพ้ด้วยเพราะว่าแอดสองดาวตรงนั้นกับแอดดาวเดียวของผมมัน damage ต่างกันเยอะมากๆนะครับ แล้วก็เรียบร้อยเลยแพ้ไปเลยครับ fight นี้หลังจาก win streak มา สี่ รอบ เออโอ้หยาบแล้ววะเหลือชีวิตเหลือชีวิตเดียวนะเนี่ยเลือดสิบหกเนี่ยทุกคน ผมไม่มีโอกาสให้แก้ตัวแล้วอะสิ่งที่ผมจะทำได้ก็คือผมต้องขึ้นเก้าครับ ซึ่งผมตัดสินใจถูกแล้ว ผมเก็บเงินครับ ขึ้นเก้ามา นี่แหละครับ ถ้าเกิดผมกด double down ไปอีกรอบหนึ่งแล้วเราเหลือชีวิตเดียวไว้เล่นน่ะมันมีโอกาสที่จะตายสูงอย่างที่ผมบอกเลยเห็นไหมอันนี้คือผม save แบบ save เลือดมาไว้หลายชีวิตอยู่นะ ก็ยังแบบเกือบตายได้อยู่นะครับ อันนี้ผมก็ขึ้นเก้าเรียบร้อยแล้ว ผมก็เลย roll นะครับ เพื่อที่จะหาแอดสองดาวให้ได้ แต่เหมือนว่ามันจะยากมากๆนะครับ เพราะว่ามันมีคนเล่นเว้ย ไอ้เหี้ยไม่รู้ว่าทำไมมันถึงมาเล่นแอดกันในล็อบบี้นี้ แล้วผมหาไม่เจอเลยไง แล้วผมไปซื้อเลียวนาสองดาวทำไมวะนะไม่ใช่เลียวนาพูดผิดอ่าเซน่าซึ่งผมซื้อผิดนะ ผมก็เลยขายทิ้งไปนะครับ ส่วนเรื่องไอเทมนี่ก็โอเคได้อยู่เราได้ของ บี เอส ให้แอดแล้ว ก็เดี๋ยวให้ไซร่าช่วยแบกต่อแล้วกัน เพราะว่าผมขึ้นเก้ามาแล้วมีโอกาสที่จะหาไซร่าสองดาวได้อยู่นะครับ ผมเลยหยิบมาเป็นอ่า Staff of Void ใส่ให้ไซร่าไปเพื่อที่จะให้มันได้ cast เร็วที่สุดนะครับ ถ้าเกิดไซร่ามันได้ cast เร็วเท่าไหร่แอดเราก็จะยิ่งเก่งขึ้นเท่านั้นนะ ผมก็เลยอ่ะโอเคใส่เป็นของแบบนี้ไปแล้วกัน ส่วนของที่เหลืออีกชิ้นหนึ่งนี่ก็ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ ซึ่งมันเป็นเจาะเกาะนะ ซึ่งเราไม่มีตัวถือนะครับ ก็อาจจะเป็นพวก fighter ที่จะถือได้นะ แล้วก็ถ้าเกิดเราขึ้นเก้ามาแบบนี้นะครับ ตัวที่เราจะเปลี่ยนก็จะมีเป็นลีโอนาสองดาวตัวนั้นนะต้องเปลี่ยนเป็นบัมสองดาวนะครับ ผมย้ำว่าต้องบัมสองดาวนะถึงจะเปลี่ยนนะครับ เพราะถ้าเกิดเราเอาบัมตัวเดียวไปลงมันค่อนข้างจะบางกว่าลีโอนาสองดาวนะ ต้องเป็นบัมสองดาวก่อนแล้วค่อยเปลี่ยน แล้วก็เราก็จะเล่นเป็นลีซินเปิดเป็น duelist ให้นะครับ เพื่อที่จะติดคู่กับแอดเนาะและอีกตัวหนึ่งก็แล้วแต่เลยครับว่าจะเป็นตัวอะไรนะ เพราะว่ามันจะมีสล็อตว่างอยู่อีกหนึ่งช่องนะ ถ้าเกิดเรามีตาแบบนี้นะครับ ส่วนตา Crystal Gambit เราย้ายไปให้บัมได้เลยครับ มันเป็นตัวที่เก่งมากๆและเรียบร้อยครับ ผมได้บัมสองดาวมาแล้วตรงนี้ผมก็เลยเปลี่ยนเลยอย่างที่เราบอกไว้นะครับ ก็เอ่อผมน่าจะใส่เป็นของแท้งให้บัมด้วยนะ เพราะว่าบัมเรามันเป็นตัว ตัว fighter ที่ถึกมากๆ แล้วมันแทงได้นะครับ ใส่เป็นของแท้งมันก็พอมี damage ผมก็เลยใส่เป็นของแท้งให้มันดีกว่านะโอเค ไม่ต้องไปใส่ของ fighter ให้มันก็ได้นะครับ ให้บัมเป็นแท้งหลักเลยก็ได้ใน comp เนี้ย ส่วนลีซินก็เดี๋ยวหาเป็นของ fighter ให้มันนะครับ แต่ของที่ควรจะมีให้คือ สอง ตัวหลักๆก่อนนั่นก็คือไซล่ากับแอดแล้วก็บัมนั่นเองนะครับ ก็ถ้าเกิดเรายังไม่เจอบัมเราก็สามารถเล่นเป็นสเวนในการแท้งมาก่อนได้นะครับ ก่อนที่จะมาเจอบัมสองดาวอะไรแบบนี้นะ หรือถ้าเกิดฟลุกๆเจอบัมสองดาวตอนเวลแปดก็สามารถเอาบัมสองดาวมาเล่น เอ้ยบัมบัมดาวเดียวตอนเวลแปดแล้วก็สามารถเอาบัมดาวเดียวมาเล่นตอนเวลแปดได้เหมือนกันนะแต่บอร์ดเนี้ยคือถ้าเกิดเราไม่ได้เล่นแบบ win win streak มาตั้งแต่ต้นเกมอ่ะมันค่อนข้างจะ comeback ยากนิดหนึ่งเพราะว่ามันโดน nerf มานะ ถ้าเกิดจะให้แนะนำจริงๆก็สามารถเล่นเป็น win streak มาตั้งแต่ต้นเกมได้เหมือนกันนะครับสำหรับ Crystal Gambit นะ ไม่ต้องเล่นแพ้ก็ได้นะครับ เล่นแบบรีบเปิด ห้า ให้ได้เร็วที่สุด แล้วก็เก็บ value จาก ห้า ที่มันจะ ค่าตามที่มันกำหนดอะแล้วเราก็จะได้ของอะเล่นมาแบบนั้นก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรา เล่นแพ้มาแบบผมเนี่ย แล้วถ้าเกิดไม่ฟลุกฟลุกเจอแบบนี้จริงๆ คือมีโอกาสแพ้เยอะมากๆนะครับใน Crystal Gambit patch ใหม่ตรงนี้นะ โอเค แล้วในรอบนี้ผมได้มาเป็นไซร่าสองดาวก่อนแอดได้ซ้ำนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกเลยว่ามันมีคนเล่นแอดอยู่หลายคนมากๆนะครับ แล้วผมเจอเป็นลีโอนาเพิ่ม แต่ว่าเราไม่ได้ต้องการแล้วครับ แล้วผมเจอบัมเป็นตัวที่ หก ไปก่อนตรงนี้เหมือนภาพมันจะแปลกๆนะ เจอบัมหกตัวตอนเวลเก้าแบบนี้ ทุกคนก็ลองเดากันดูว่าในหัวผมตอนนั้นนะผมคิดจะทำอะไรต่อ <laughs> ก็ไม่ต้องเดาให้ยากแล้วครับ ขึ้นสิบหาบาทสามดาวแน่นอน แต่ว่าชีวิตเรามันเหลือแค่ชีวิตเดียวเว้ยทุกคน มันก็มีโอกาสที่จะไม่ไหวอยู่ แล้วเลือดไม่ใช่ดิต้องพูดแล้วเงินผมก็ไม่ได้เยอะด้วย แล้วเลือดก็ไม่ได้เยอะด้วยนะครับ ขนาดตอนที่ตัดอยู่ตอนนี้ผมยังเดาไม่ออกเลยว่าผมไปจบบัมสามดาวได้ยังไงนะครับ แต่ก็นั่นแหละดวงอีกแล้ว <laughs> อย่างที่บอกแล้วครับเล่น comp นี้มันค่อนข้างจะใช้ดวงเยอะ ซึ่งผมไม่ค่อยจะอยากจะเล่นเท่าไหร่แล้วครับ ถ้าเกิดจะเล่นจริงๆ คือบอร์ดผมต้องแข่งมาตั้งแต่ต้นเว้ย แล้วก็เล่น win streak มาแบบยาวๆเลย เปิด ห้า ให้ได้เร็วๆ แล้วก็เก็บ value จาก ห้า แล้วก็ขึ้นเวลขึ้นเวลหาแอดสองดาว หาไซร่าเปิด เจ็ด ได้เนี่ย แบบเนี้ยง่ายกว่าเยอะเว้ยทุกคน แต่ก็ยังที่ว่าแหละเนาะ ไอ้บอร์ดเนี้ยมันเป็นบอร์ดที่ ช่วงต้นเกมเราไม่ได้เปิด trait อะต้องพูดว่า trait มันไม่ได้เพิ่มพวก stat อะไรพวกเนี้ยพวกเพิ่มพวกความสามารถอะไรพวกเนี้ยมันเป็น trait รวยครับในช่วงต้นเกมเราก็อาจที่จะ win streak ยากนิดนึงถ้าเกิดตัวในบอร์ดเรามันไม่ได้สองดาวเยอะจริงๆอะไรแบบนั้นนะนะเออมันก็ค่อนข้างยากนะครับก็นั่นแหละแล้วแต่เลยว่าจะอยากเล่นแบบไหนก็คือมีสองทางให้เลือก comp นี้นะครับก็คือเล่นชนะมาตั้งแต่ต้นเปิดห้าให้ได้เร็วๆแล้วก็รีบขึ้นเวลมาเปิดเจ็ดให้ได้เร็วๆแล้วก็เก็บ value จากการที่เราฆ่าตัวฝั่งตรงข้ามหรืออาจจะเล่นแพ้แบบผมก็ได้แต่ก็อย่างที่บอกครับใช้ดวงนิดหนึ่งนะ ก็ประมาณนี้สำหรับแนวทางการเล่นของ Crystal Gambit ใน patch ใหม่ที่ผมจะมาแนะนำนะครับก็ ถ้าชอบจริงๆคือผมชอบเล่นชนะมากกว่าเพราะเล่นแพ้เนี่ยมันค่อนข้างจะใช้ดวงเยอะเว้ยผมไม่ค่อยชอบ <laughs> แล้วก็เสี่ยงตายแล้วเนี่ยเป็นอะไรที่ผมไม่ค่อยชอบเลยโอเคก็เดี๋ยวมาดูสถานการณ์ในเกมผมต่อแล้วกันก็คือผมพยายามหานี่อยู่นะเอ่อแอสสองดาวให้ได้นะครับแล้วผมก็จะได้เก็บเงินสักทีแต่ก็ยังที่บอกแล้วครับไม่หาไม่เจอหรอกเพราะว่ามีคนใช้แอดเยอะเกินนะครับมีแอดเจอกันนอสแล้วก็มีแอดอะไรสักอย่างเลยผมตัดทิ้งไปแล้วผมจำไม่ได้ว่ามันเอ่อเขาเล่นอะไรนะเหมือนจะตายไปหรือเปล่านะครับหรืออาจจะเป็นคนที่อยู่ข้างล่างผมอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะผมก็ต้องรอให้เขาตายก่อนนะครับแต่ว่าแอดดาวเดียวอ่ะมันมีโอกาสที่จะแพ้ได้อยู่แต่ยังดีที่เราได้เป็นไซร่าสองดาวกับบัมสองดาวมามันก็พอที่จะไปได้แหละครับแต่ก็ อยากได้แอดสองดาวดีกว่า <laughs> แต่ถ้าเกิด comp เนี่ยมันได้สเวนสามดาวเมื่อไหร่คือแม่งจะเก่งแบบเก่งเพิ่มขึ้น สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็ถ้าเกิดทำสเวนสามดาวได้ก็แนะนำให้ทำนะครับพยายามถ้าเกิดเจอก็เก็บมาไว้เยอะๆเพราะว่าไอ้ comp เนี้ยถ้าเกิดเราฆ่าได้มันมีโอกาสที่จะ drop พวก dupe อะไรเยอะอยู่แล้วนะครับพวก dupe ฟ้า dupe อะไรเงี้ยผมเห็นไหมผมได้มา สองสาม อันแล้วนะผมก็พยายาม roll หาสเวนแล้วก็หาแอดไปด้วยในตัวนะครับแล้วก็จะทำสามดาวให้ได้แล้วถ้าเกิดเราได้เป็นสเวนสามดาวแอดสองดาวแล้วก็เซล่าสองดาวเมื่อไหร่คือ comp เนี้ยมันมีโอกาสที่จะชนะเยอะแหละเพราะว่าบอร์ดมันจะแข็งแล้วมันก็จะเก็บ value จากการ cash out จากการที่ฆ่าตัวฝั่งตรงข้ามตามที่เกมมันกำหนดแล้วก็จะได้ของด้วยมันก็จะได้ value หลายทางอะเนาะก็ยิ่ง late ยิ่งยิ่งโหดแล้วครับ comp เนี่ยก็อย่างที่ผมเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้แหละว่ามันเป็น comp ที่ยิ่ง late ได้มันก็จะยิ่งเก่งนะแต่บวกกับเราต้องใช้ดวงจริงๆ <laughs> ผมพูดหลายรอบมากเล่น comp นี้แม่งต้องใช้ดวงจริงถ้าเกิดขึ้นแปดมาแล้วไม่เจอแอดเอยขึ้นเก้ามาไม่เจอไซร่าเอยแตก <laughs> แตกแน่นอน comp นี้นะครับโอเคก็ ผมก็ไม่ได้รู้จะทำอะไรแล้วคือผมก็ roll เรื่อยๆครับเพราะว่าบอร์ดผมก็ค่อนข้างแข็งแล้วเนี่ยบอร์ดผมพอที่จะ top top หนึ่ง top สองได้อยู่แล้วอะตอนนี้นะครับก็เหลือแค่ roll เรื่อยๆเพื่อที่จะ for sure ว่าจะชนะเกมนี้ให้ได้ก็คือแอดสองดาวกับสเวนสามดาวนั่นเองแต่ผมไปจบไอ้บ้ามสามดาวได้ไงวะ <laughs> ในหัวผมตอนนั้นคือผมไม่ได้มีไม่ได้มีความคิดที่จะไปทำบ้ามสามดาวเลยด้วยซ้ำนะ dupe ก็ไม่มีนะครับแต่ก็แอบมีแวบๆมาบ้างเพราะว่าผมมีบัมอยู่หกตัวนะผมก็เลยเล่นบัมสองตัวไปเลยด้วยซ้ำนะครับตรงนี้นะ <laughs> โอเคก็เปิดของครับ อันนี้ผมน่าจะเอาของให้ลีซินนะลีซินผมก็สองดาวไปแล้วด้วย ได้ตาคริสตัลมาจากในรอบวงของ stage ห้าด้วยนะครับ ก็ทำให้ลีซินเราเป็นตัวที่เก่งมากยิ่งขึ้นแล้ว เพราะว่ามันจะได้ความถึกจากคริสตัลเจ็ดแล้วก็ได้ damage amp ด้วย โอเคก็ roll ต่อครับ หาแอสสองดาวให้เจอ โอเคเรียบร้อยครับ เจอสักที เพราะว่าคนที่เล่นตายไปแล้วนะ โอเคก็เจอแอสสองดาวเรียบร้อย ส่วนสเวนผมก็สามไปแล้วด้วย เพราะว่ามัน drop มาไม่หยุดเลยครับ ผมก็ใช้ dupe dupe ไปเรียบร้อยเป็นสเวนสามไปแล้ว อันนี้ก็คือเป้าหมายถัดไปครับห้าบาทสามดาวไงทุกคน <laughs> โอเค เพราะว่าทุกอย่างเราครบหมดแล้วครับ ที่เวลเก้าบอร์ดเรา cap แล้ว เหลือแค่ขึ้นเวลสิบ cap กว่านี้ก็คือห้าบาทสามดาวแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำได้ตอนไหนนะครับ ซึ่งบอร์ดคนนี้เขาเวลสิบไปแล้วด้วยนะ จะทำคาม่าสาวนะครับ เกือบเกือบฮิตอยู่นั่นน่ะ ขาดตัวเดียวเอง แต่ว่าโดนเราก่อนนะครับ ก็เลยแพ้ไปในเกมนี้นะ มาครับ เรามาทำให้ mission เล่น comp ไอ้ Crystal Gambit ให้มัน success ดีกว่า มันไม่ใช่ mission หรอกมันก็คือ mission ตัวผมเองนี่แหละ <laughs> ห้าบาทสามดาวครับ roll ฟรีที่มีอยู่จากพิสเอ่อ Prosthetic Ticket ถ้าเกิดไม่เจอจริงๆ ผมก็จะขายบอร์ดหาเลยนะ เพราะว่าตอนนี้เหลือสองคนสุดท้ายแล้วด้วยนะครับ แต่ในความคิดผมตอนนั้นคือผมไม่ได้ตั้งใจจะขายหรอก ถ้าเกิดมันขาดแบบตัวสองตัวอะไรเงี้ยเออมีมีสิทธิ์ขายอยู่ แต่ถ้าเกิดแบบเล่นเอาชนะก็เอาชนะดีกว่า เพราะว่าเนี่ยเป็นเกมที่ผมใกล้จะขึ้น Challenger แล้วด้วยนะครับ ตอนที่ผมอัดไว้นะ ขาดอีกไม่แค่กี่อีกแค่ไม่กี่สิบแต้มเองก็จะ Challenger แล้วผมน่าจะเอาชัวร์ๆแบบชนะชัวร์ๆดีกว่า และเจอเป็นบอร์ดเคสลินช่องแคบนะครับ แต่เหมือนจะ โดนแอดด้วย แอดเราจะตายปะวะ ตายไปแล้วครับ แต่ว่าอย่างที่บอกว่า carry บอร์ดเรามันมีหลายตัวนะครับ มีทั้งไซล่า มีทั้งบัมมีทั้งลีซิน ตอนนี้คือเคสลินตายไปไม่ใช่พูดผิดอ่าแอดตายไปจากเคสลินตัวนี้ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาเท่าไหร่ แต่ก็เกือบแพ้อยู่นะ แต่บัมเอาให้ได้อยู่นะครับสเวนเราสามดาวด้วยแหละเห็นไหมสเวนสามดาวเท่ากับ undead เว้ยทุกคน แม่งอมตะจริงๆ เห็นปะเลือดแม่งไม่ลดได้ซ้ำนะครับ เนี่ยเห็นปะ <laughs> ก็แนะนำนะถ้าเกิดเจอสเวนสามดาวในบอร์ดนี้ได้มันมีโอกาสชนะเยอะมากก็พยายามให้ทำให้ได้นะครับ มันจะเก่งมากๆเลย โอเค ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเหมือนจะเหลือแค่ชีวิตสุดท้ายแล้วนะครับ ผมก็ลอง roll ดูถ้าเกิดเจอบัมสักสองตัว ผมขายบอร์ด ขายบอร์ดแน่ เจอหรือเปล่า เจอไหม roll ฟรี roll ฟรี roll ฟรีเจอวะเจอเพิ่มอีกหนึ่งขาดอีกสอง roll ฟรี ขาดอีกแค่สองเอาเราขาดอีกหนึ่งนะครับ ตรงนี้ผมน่าจะขายเกวนไปก่อนนะครับ ได้เงินมาสิบเจ็ดบาทแล้ว roll ฟรีไหม roll ฟรีไหม roll ฟรีแล้ว roll ฟรีบัมตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายเรียบร้อยครับบัมสามดาว จบไปตานี้ จี จี นะครับ Crystal Gambit จบห้าบาทสามดาวได้ แล้วเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเสี่ยงตายเยอะด้วยแล้ว กลับมาได้จริงๆ comeback มาแบบสุดๆ ตานี้นะครับ โอเค จี จี ครับผม ก็เป็นประมาณนี้สำหรับคอนเทนต์ Crystal Gambit ในวันนี้นะครับ ก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะเสี่ยงตายสุดแล้วก็ comeback กลับมาได้เพราะว่าดวงล้วนๆเลยตอนนี้ยอมรับเลยว่าผมดวงดีนะครับ ถึงมาจบตรงนี้ได้แล้วถ้าเกิดผมไม่เจอไซร่าตัวนั้น ไม่เจอแอดตัวนั้นที่ shop สุดท้ายด้วยซ้ำนะแอดตัวนั้นนะ <laughs> ก็คือผมตายไปแล้วเว้ย โอเคก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วย ยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมเห็นปะมันขาดแค่ ยี่สิบ แต้มเอง ผมก็จะ Challenger แล้วเกมเนี้ย โอเคก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ใครที่อยากจะเติมเกม ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ พี ซี Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลย เพราะมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า ห้า ปีรีวิวแน่น ๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน